ในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่ใน map Arise Crossover อีกเช่นเคยนะครับและแน่นอนนะครับว่าสำหรับคลิปนี้นะทุกคนน่าจะเห็นชื่อคลิปกันแล้วนั่นเองนะครับที่กดเข้ามาก็เพราะว่าทุกคนบางคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวของ part ทั้งหมดนะครับว่าจะซื้อ part ตัวไหนก่อน หรือว่า part ตัวไหนทำอะไรได้นั่นเองนะแล้วก็มันจะราคาเท่าไหร่หา ticket ยังไงนะโอเคเรามาเลือกมาเลยนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามากดมาตรงนี้ทุกคนสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะสังเกตตรง UI ทั้งหมดตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำไปด้วยเลยแล้วกันอันแรกนะครับที่เป็นรูปดาวจะเป็นตัวของฉายานะอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ setting นะครับส่วนกระเป๋าอันนี้จะเป็นตัวของ inventory นะครับหรือว่าที่เก็บของนั่นแหละนะครับส่วน skin อันนี้นะทุกคนสามารถที่จะใส่ skin ได้นะครับแต่ต้องแลกกับการที่คุณจะต้องมีตัวของเคยไปปลุกเงาตัวนั้นมานะครับแล้วก็ต้องมากดนี่ครับจะมี 2 อย่างที่สามารถใส่เงาได้นั่นก็คือ skin ของ Shadow กับตัวของ Player นั่นเองนะครับเมื่อคุณกดมาเนี่ยนะถ้าเกิดคุณจะเซตเนี่ยคุณจะต้องเสียตรงของ ticket นะครับ10 ticket นะครับ ticket คืออะไร ticket นะครับก็คือของตัวนี้นะ ticket คือเงินสีทองทองอันนี้ครับหาได้จาก dungeon นะครับก็ถ้า dungeon ยิ่งสูงเนี่ยก็สามารถที่จะหาได้ง่ายนะครับหรือว่าจะหาได้เยอะขึ้น ส่วนตัวนี้นะครับเป็นกระโหลกสีแดงจะเป็น shadow นะครับหรือว่าเงาที่เราปลุกมาทั้งหมดนะจะอยู่ในนี้นะครับส่วนถัดมานะตรงนี้นะครับ mount นะครับก็จะเป็นตัวของพวกสัตว์ขี่ไม่ว่าจะเป็นบนบกในน้ำหรืออากาศ ส่วนตรงนี้ฟันเฟืองที่มีลูกศรชี้ขึ้นนะครับจะเป็นเรื่องของ stat นะครับ stat เนี่ยจะบอกเกี่ยวกับทุกอย่างครับข้อมูลของ player ว่าเคยลง dungeon อะไรมาบ้างกี่ครั้งอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีเงินเท่าไหร่มีเพชรเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะแล้วก็ใช้เวลาเล่นเนี่ยแบบนี้ไปเท่าไหร่แล้วนั่นเองนะส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของนี่นะครับ quest นะก็สามารถที่จะสามารถทำได้นะทุกคนจะมี quest ตัวของ quest หลักที่มีทุกคนนะครับแล้วก็เป็นตัวของ daily quest กับ week daily นั่นเอง weekly quest นั่นเองนะครับส่วนถัดมาก็เป็นเรื่องของกิลนะครับก็สำหรับใครที่ยังไม่มีกิลนะผมจะมาทำการคัดเลือกหรือว่ารับคนเข้ากิลนะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมที่จะกด sub กันด้วยนั่นเองนะครับโอเคเรามาดูกันที่อันถัดมานะครับเป็นอันนี้นะ tutorial นะครับก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่แล้วยังไม่รู้ว่าอะไรทำอะไรได้ ก็สามารถที่จะมากดดูไอ้พวกนี้ได้นะเพื่อเป็นแบบไกด์นั่นเองนะครับอ่ะนะครับอันนี้นะครับรูปอันนี้นะครับคือ shop นะทุกคนไอ้ที่เป็นตะกร้าอันเนี้ยรถเข็นนะครับมันคือ shop แล้วก็สามารถที่จะกดเข้าไปใน shop แล้วก็เลือกซื้อได้เราก็สามารถที่จะเลือกซื้อตัวของแพ็คเสริมหรือว่า part หรือว่าก็น้ำยาได้นั่นเองนะครับแต่ว่าทุกคนอาจจะสังเกตว่าพอกดมาครั้งแรกเนี่ยอาจจะเห็นว่าเฮ้ยที่มันเป็น Robux นะครับมันจะซื้อได้ยังไงนะครับก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะให้ก็สำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่และสายฟรีนะครับให้เรากดตรงนี้นะทุกคนเนี่ยด้านล่างตรงนี้ด้านล่างซ้ายตรงนี้ครับคำว่า Ticket Shop แล้วกดไปนะครับตัวของเงินเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นตัวของ ticket นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะหาตัวของ ticket เนี่ยได้จากดัน แล้วก็สามารถเอามาซื้อพวก part อย่างนี้ได้นั่นเองนะครับและเราจะเข้าเนื้อหาหลักกันของวันนี้ เนื้อหาหลักของวันนี้ก็คือตัวของ Gamepass นะเรามาเริ่มเนื้อหาหลักของวันนี้ก็คือตัวของ Gamepass ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะว่า part ไหนทำอะไรได้นั่นเองนะอันแรกนะครับเป็น part ตัวของ EXP คูณ2นะครับเวลาเราลงดันเก็บ quest อะไรเงี้ยเราจะได้ EXP เพิ่มคูณ2จะมีผลกับตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นเงาหรือว่าตัวละครของเราเองนะครับที่จะเก็บเลเวลได้ เยอะขึ้น ส่วนอันถัดมานะครับ ด้านขวาตรงนี้นะเป็น Ultra นะครับ Ultra Storage นั่นเองนะครับ หรือว่า จะเป็นการขยายกระเป๋า 1,000 ก็จะเป็นการขยายกระเป๋า 100%นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,200 นะ ticket ส่วนอันนี้ก็อยู่ที่ 350 นะครับ อันถัดมานะครับคลิก อันถัดมานะครับ auto click fast นะ อันถัดมานะครับ สีม่วงๆอันนี้นะครับ ก็คือ auto clicker นั่นเองนะครับ ถามว่ามันมี auto click ตรงเนี้ยนะครับ ด้านล่างตรงเนี้ยให้อยู่แล้ว ถามว่าทำไมเราต้องมีตัวของ Gamepass อันนี้ขึ้นมานะสำหรับ auto click อันนี้นะครับ เวลาเรากดไปเนี่ย โดยปกติใครที่ไม่ซื้อ pass นะมันจะตีช้านะครับ แต่ว่าถ้าใครซื้อ pass ตัวนี้เข้าไป มันทำการสับเร็วนั่นเองนะครับนี่บอกเลยว่าอยู่ fast นะถัดมานะครับ เป็นตัวของ Big Storage นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวของ ขยายกระเป๋าอีก 70%นะครับ ก็สามารถที่จะซ้อนทับได้นะสำหรับพวกกระเป๋าสามารถซ้อนทับได้เลยสมมติว่าผมซื้ออันนี้มาก็ซื้ออันนี้มาด้วยก็เป็นรวมกันแล้วเป็น170%ประมาณนี้นะครับ อันถัดมานะครับเป็นตัวของคูณ2 drop chance นะครับ ก็เวลาเราไปหาพวกไอเทมอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะ drop ของได้แบบคูณ 2 หรือว่าโอกาสการ drop เนี่ยมันเยอะขึ้นนั่นเองนะครับผม อันถัดมานะครับก็เป็นตัวของInstant อะไรวะ Instant Destroy ใช่ไหมนะผมอ่านไม่รู้ว่าถูกไหมนะครับ ก็ส่วนอันนี้นะครับก็จะเป็นตัวของ การที่เราแบบว่าตี นะครับตีมอนไปแล้วแล้วกด auto destroy ตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถกลายเป็นเพชรให้เราทันทีโดยที่ตัวเราแบบไม่ต้องเดินไปใกล้ๆนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเอาล่ะนะครับ โดยปกติแล้วถ้าเราไม่ได้เปิด auto destroy ใช่ไหมถ้าเราอยากได้เพชรเห็นปะเวลามอนเราไปตีนะครับ มันก็ไม่ได้เพชรนะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้เพชรเราต้องเข้ามาใกล้ๆมอนเพื่อทำการกด R รัวๆนะครับ เพื่อทำการที่จะได้เพชรอะไรประมาณนี้มาไม่เหมาะกับที่เราแบบ AFK นะครับ เพราะว่ามัน AFK ไม่ได้นะ โอเคครับสำหรับใครที่ซื้อ pass ตัวนี้มานะครับ แล้วเปิด auto destroy เข้าไปนะครับ มันก็จะทำการตีแล้วก็ได้ของเพชรมาโดยทันทีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเข้าไปใกล้เลยนะอ่ะอย่างสมมติว่าผมยืน AFK เห็นปะ ตัวของเงินกับ gem เนี่ยมันจะขึ้นมาเองนะครับ โดยอัตโนมัตินะเราไม่ต้องไปอะไรเลยนั่นเองนะครับผม ส่วนอันถัดมานะครับ Extra Storage อันนี้นะก็จะขยายกระเป๋าอีก 30%นั่นเองนะครับ ก็ ticket จะอยู่ที่ 300 นะครับ อันถัดมานะครับ Extra Relic อันนี้นะจะเพิ่มสล็อตในการใส่ Relic ของเราเนี่ยเพิ่ม 1 อันนั่นเองนะครับ ก็ตัวของ Relic นั่นเองนะครับ โดยปกติแล้วอ่ะคนuser หรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับ จะใส่ได้แค่อันเดียวนะครับ ใครที่ซื้อ pass นะครับ ก็จะใส่ได้ 2 อัน และถ้าอยู่ในกิลด์ด้วยก็จะใส่ได้ 3 อันนั่นเองนะครับ สูงสุดนะ อันถัดมานะครับ ตัวของ pass VIP ตัวนี้นะครับ จะเพิ่มหลายอย่างหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของเพิ่มสล็อตการใส่เงาเพิ่มอีก 1 ช่องนะครับ แล้วก็เพิ่ม แล้วก็เพิ่ม speed ตัวของ monster เนี่ยเพิ่มอีก 5 speed นะครับ แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ cash นะครับ drop cash เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่ม drop gem อีก 20%เหมือนกับเงินนะ ส่วนอีกอย่างนะครับก็อีก 2 อย่างนะครับ ก็จะเป็นตัวของเพิ่ม EXP อีก 20%แล้วก็เพิ่มขยายกระเป๋าให้อีก 30%นั่นเองนะครับผม อันถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของคูณ2 cash นะครับ หรือว่าเพิ่มเงินเนี่ย2เท่านะครับ อันถัดมานะก็จะเป็นตัวของ มอน speed ตัวนี้นะครับ คือเมื่อเราซื้อ part ตัวนี้มานะครับ มอนทุกตัวนะครับจะความเร็วสูงสุดของมอนตัวนั้นนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็บวก speed ให้อีก 10 speed นั่นเองนะครับ ตัวนี้อันถัดมานะครับ ก็จะเป็นตัวของคูณ2 gem นะครับ คล้ายๆทำหน้าที่คล้ายๆกับเงินนะครับมันก็จะคูณ 2 ตัวของ gem ให้ด้วยนั่นเองนะครับ อันถัดมานะครับเป็น extra equip นั่นเองนะครับ คืออันนี้นะคะผมบอกเลยว่าแนะนำกับผู้เล่นทุกคนมากที่ต้องหามาซื้อนะครับ หา ticket มาซื้อนะครับ ก็เป็นตัวของมันจะปลดล็อกช่องให้ใส่เงาได้เพิ่มอีก 3 ตัวนะสำหรับอันนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ Instant Ally อันนี้นะครับ ก็จะทำหน้าที่เหมือน Auto Destroy เลยนะครับ แบบว่าเราไม่ต้องเราอยู่ไกลๆแต่ว่าเราไม่ต้องไปแบบปลุกตื่นใกล้ๆอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เพียงแค่เราเนี่ยเห็นว่าถ้าเราจะเข้าไปปลุกตื่นเราต้องเข้าไปใกล้ๆใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดผมกด Auto Ally ปุ๊บมันก็จะเป็นการไปปลุกตื่นให้ผมโดยทันทีนะครับเห็นปะโดยที่ผมไม่ต้องเข้าไปใกล้เลยนะครับ และแถมจะปลุกมาแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับ ไม่ได้มีโอกาสถึง 3 ครั้งนะครับ อันถัดมานะครับ อันนี้คือแนะนำกับผู้เล่นใหม่มากๆนะครับสำหรับใครที่ถามหาว่าเอ้ยพี่มันตี auto ยังไงนะครับ นี่นะครับตัวของ part ตัวนี้นะครับ auto attack ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นการที่เงาเนี่ยเดินไปโจมตีเองโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ หรือว่าเข้าระยะนั่นเองนะ ส่วนวิธีการใช้ตัวของ Auto Attack นั่นเองนะครับ ให้เราซื้อมาแล้วเนี่ย เราก็กดมาที่ Setting นะครับ เลื่อนลงมา มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะ Performance นะครับ ให้เลื่อนลงมานิดนึง จะเห็นนะว่า Gameplay นะครับ แล้วก็กดของ Auto Attack ตรงนี้นะ กดเปิดนะครับ แล้วเงาก็จะไปตีเองประมาณนี้นะ โอเคนะครับ ก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะทุกคนสำหรับตัวของ part เนี่ยสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ ที่ผมแนะนำเลยนะครับ เป็น part ที่ทุกคนจะต้องใช้ในเริ่มต้นนะครับ โดยการฟาร์ม ticket มานะ ก็เป็นอย่างแรกนะครับ เป็นตัวของ Auto Attack ตรงนี้นะ ราคาอยู่ที่ 550 ticket นั่นเองนะครับ ก็แนะนำเลยนะสำหรับผู้เล่นใหม่นะ จะได้ไม่ต้องปวดมือแล้วก็คลิกกันนะครับ และอันถัดมานะ พอเราได้ Auto Attack มาแล้วเราเก็บ ticket อีกนิดหน่อยนะครับ ให้ปลดล็อกตัวของเงาเพิ่มอีก 3 ช่องนะครับ หรือว่า3สล็อตตรงนี้นะ แล้วก็เพิ่มมาอีกหน่อยนะครับ กดของ Extra Relic ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ปลดไว้นั่นเองนะ แล้วก็พวกของต่างๆนะครับ เริ่มมาปลดตัวของEXP คูณ 2 หรือว่า drop ของคูณ 2 ประมาณนี้นะ เพื่อให้ได้ของที่เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ และทำให้ทุกคนเล่นง่ายนะครับ ก็ทางนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับการแนะนำ part นะ ถ้ามีประโยชน์มากก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับ และแน่นอนนะว่าวันเสาร์เรามีนัดกันนะครับผม